สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คือไนท์ก็ จากคลิปนะจากคลิปที่เป็นกระแสนะเห็นในกระแสของโลกโซเชียลนะเกี่ยวกับ เรื่องน่าเศร้านะเรื่องน่าเศร้าแล้วกันนะแต่ก็คือนะอยากจะมาพูดว่าไนท์ก็ไปดูมาหลายๆที่นะคือเรื่องเกี่ยวกับสาวไทยนะสาวไทยที่คตตนะคตตนะคตตที่ไทยเพื่อนขาเนาะ แล้วก็ได้มีเขาเรียกอะไรได้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นวงกว้างเลยกันนะเพื่อนขาเนาะแล้วก็นายก็เลยเห็นนะทั้ง YouTube แล้วก็ Instagram Facebook นะก็คือมีการพูดถึงกันในเรื่องนี้นะที่จริงเรื่องนี้ก็คือน่าจะเกิดมาก็ประมาณ1 อาทิตย์แล้วนะคือตอนนี้ก็วันนี้ก็ประมาณวันที่19กุมภาพันธ์นะครับเพื่อนขาเนาะ คือโอเคนะไนท์ก็คือไนท์ก็ไปดูไปอ่านมาในหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือว่าใน YouTube หรือว่าตามที่เขาทำคลิปกันนะเพื่อนขาเนาะอันนี้ไนท์ขออนุญาตเล่าต่อแล้วกันนะไนท์ขออนุญาตเล่าต่อนะเพื่อนขาเนาะ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะเป็นเรื่องน่าเศร้าอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องเตือนใจก็แล้วกันนะเป็นเรื่องเตือนใจเรื่องหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนขาเนาะโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะก็คือ มีอยู่ว่าคือพี่คนไทยคนนี้นะคือไนท์ได้ไปฟังคือพี่คนไทยเนี่ยคืออยู่เยอรมันนะอยู่เยอรมันนะอยู่เยอรมนี แล้วก็ได้มีผัวฝรั่งแล้วก็อยู่เยอรมนีนะทำงานเก็บเงินนะทำงานเก็บเงินส่งเงินตาม step ของสาวไทยหลายๆคนนะทำงานเก็บเงินส่งบ้านเพื่อที่จะไป สร้างบ้านซื้อที่สร้างบ้านนะเพื่อนขาซื้อที่สร้างบ้านที่ไทยนั่นเองนะคือทำงานเก็บเงินตัวเองก็ทำงานไปแล้วก็ส่งเงินไปนะก็คือแบบไม่ยังเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรเพื่อที่หวังว่าพอเกษียณแล้วก็จะไปอยู่ที่ไทยนั่นเองนะคือเป็น step ของสาวไทยหลายๆคนเลยแหละที่ทำงานส่งบ้านแล้วก็สร้างบ้านเนาะสร้างบ้านเนาะ โอเคเนาะทีนี้มันก็เรื่องมันก็คือแบบว่าน่าจะถึงเวลาที่พี่คนนี้ก็คือก็จะไปนะก็จะไปแบบว่านะก็จะไปอยู่เกษียณกับสามีต่างชาตินู่นนี่นั่นก็เลยจะกลับไทยไปเพื่อที่จะไปโอนนะไปโอนชื่อที่บ้านนู่นนี่นั่นนะทีนี้พอไปถึงเรื่องก็เกิดไปบ้างค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอไปก็ไปถามแม่นะว่าจะไปโอนเนาะทีนี้ นะผู้เป็นแม่นะผู้เป็นแม่ก็บอกว่า นางได้โอนทั้งที่ดินแล้วก็บ้านให้กับน้องสาวเป็นที่เรียบร้อยไปตั้งนานแล้วว่างั้นเถอะไปตั้งนานแล้วนะทีนี้แหละคือได้มีการเขาเรียกอะไรล่ะพี่คนนั้นก็คือแบบว่าได้มีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่นั่นกันนะเพื่อนขานะผู้เป็นแม่ก็ เอาพูดง่ายๆคือเชิงแบบว่าเข้าข้างลูกคนเล็กนะเข้าลูกคนเล็กคือแบบว่า ทีนี้พูดกับพี่คนนั้นว่าทำไมล่ะเธอก็มีเงินมีร่ำรวยเงินทองอยู่กินสบายทำไมเธอจะให้บ้านให้ที่ตรงนี้ให้กับน้องไม่ได้เชียวหรือนู่นนี่นั่นคือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพื่อนขาตามที่นายได้ไปฟังมาเนาะคือ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเนาะ ด้วยความที่ผู้เป็นแม่นะผู้เป็นแม่คือได้ว่าพี่คนนี้คือน่าจะเกิดจากความกดดันน้อยใจเสียใจนะบางทีก็ ทีนี้พี่แกนะพี่คือได้กลับไทยไปแค่3 วันนะ3 วันเสร็จก็คือสามีนะสามีก็แบบว่าจะพยายามชวนบอกว่า พี่คนนี้คือโอเคเราไปเริ่มใหม่เรากลับไปเยอรมันแล้วก็ไปทำงานนู่นนี่นั่นนะไม่ต้องคิดมากนู่นนี่นั่นนะแต่ เพื่อนขาเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นคือพี่แกก็คือตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยการผูกคอตายนะก็คือคตตเนาะคตตคือ ในบ้านหลังนั้นนะในบ้านหลังที่แกส่งเสียน้ำพักน้ำแรงนะ และที่สำคัญคือ พี่คนนี้ก็คือได้แบบว่าเขียนจดหมายแบบเขียนจดหมายนะเขียนจดหมายลาตายแล้วกันนะเขียนจดหมายลาตายแบบนั้นนะแบบว่าสาปแช่งครอบครัวนะสาปแช่งคนสาปแช่งพี่น้องแม่นู่นนั่นนะคือ ลึกยังไงก็ไม่รู้นะแต่คือมีการเขียนสาปแช่งด้วยครับขานี่เลยค่ะบางทีก็เนาะ เพราะว่าอะไรเพราะบางทีก็มันมีหลายๆเคสนะมันมีหลายเคส หลายๆเคสที่เป็นแบบนี้นะนั่นก็คือแบบว่านะก็เจอมาทั้งในคลิปหรือว่าไปเจอในเพจต่างๆนะเกี่ยวกับมาดามนะคนที่ได้แฟนฝรั่งนะคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะส่วนใหญ่ก็เจอแบบนี้คือทำงานส่งเงินเพื่อที่จะส่งเงินทางบ้านส่งเท่าไหร่ก็ไม่พอบางคนก็แบบว่าส่งเงินไปนะเพื่อที่จะแบบว่าสร้างบ้านเพื่อที่จะอยู่ในบ้านปลายชีวิตในเกษียณนู่นนี่นั่นนะแต่ก็มาลงเอยด้วยการเขาเรียกอะไร ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเงินนะเพราะเงินเกี่ยวกับญาติพี่น้องนี่แหละคือตัวสำคัญญาติพี่น้องตัวเองญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องตัวเองนี่แหละคือตัวสำคัญเลยในการเป็นเขาเรียกอะไรเงินสามารถตัดขาดได้ทุกอย่างจริงๆเพื่อนขาเนาะและที่สำคัญคือมันเป็นการปลูกฝังหรือเปล่าในไม่ได้ ใช้คำที่เป็นการปลูกฝังเกี่ยวกับคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือจะต้องรับผิดชอบหน้าที่นี้อยู่เรื่อยไปเลยเหรอก็ส่วนใหญ่ก็จะหลายๆคนก็จะเจอแบบนี้นะคือแบบนี้นะคือ เขาก็คิดว่าประมาณว่านะคือย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วมันจะสุขสบายนะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆแล้วก็ต้องทำงานนะทำงานเก็บเงินนะทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตของเราเหมือนกันนะบางทีก็ไม่ใช่ว่ามาย้ายมาอยู่ต่างประเทศปุ๊บโอ้ย ใช้ชีวิตแบบว่าสุขสบายเลยไม่ต้องทำอะไรตรงนี้นั่นมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ด้วยความที่ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่านิยมคนไทยคือพอคนไหนที่ได้แบบว่าโอเคแบบว่าได้ผัวฝรั่งแล้วกันได้ผัวฝรั่งเขาก็จะเมาเลยแหละนะใช้ชีวิตสุขสบายแล้วแหละทีนี้คนทางบ้านก็ ขอเงินขอเท่าไหร่ก็ไม่พอนะถมเท่าไหร่ส่งให้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะแต่อันนี้คือมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่มันก็แต่แล้วแต่คือส่วนใหญ่แล้วกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆขาเนาะ เรื่องบางทีก็มันน่าเศร้านะมันน่าเศร้าที่พี่คนนี้คือแบบว่าคิดสั้นนะคิดสั้นจบชีวิตตัวเองไปก่อนนะมันน่าจะเกิดจากแบบว่า ความน้อยอกน้อยใจนะเพราะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วผู้เป็นแม่นะผู้เป็นแม่คือแบบว่าไล่นางไปนู่นนี่นั่นนะ เอาง่ายๆนะบางทีก็นะน้ำพักน้ำแรงอีกอย่างหนึ่งคนเป็นแม่ก็ เกินไปแล้วกันนะบางทีก็เนาะแต่ก็นี่ก็คือเรื่องน่าเศร้าอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นเขาเรียกอะไรแชร์ในโลกออนไลน์นะแล้วก็ นายก็ได้ไปอ่านนะนายก็ได้ถ้าไปอ่านก็คือแบบว่าประมาณว่า ในเพจกว่าจะเป็นมาดามนู่นนี่นั่นนะคือเขาก็ได้แบบไปโพสต์แต่ว่าคือเจ้าโพสต์คือได้ลบไปแล้วนะคือเพราะว่าอะไรฝรั่งก็คือแบบว่าไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายก็คือได้ลบโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วคือมีการแชร์กันเยอะมากนะแล้วก็มีหลายๆคนก็มาทำคลิปแบบว่าแบ่งปันนะเป็นแบ่งปันคืออันนี้คือที่มาออกมาทำคลิปคือแบ่งปันเป็นอุทาหรณ์นะเป็นอุทาหรณ์ให้กับสาวๆหรือว่าคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาแบบนี้เนาะคือปัญหาทุกปัญหาคือมันต้องมีทางแก้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบางทีถ้า ความคิดเห็นของไนท์คือถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะกลับไทยก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องส่งเงินเพื่อที่จะสร้างบ้านก่อนก็ได้นะเพราะว่าตราบใดที่เรามีเงินอยู่คือสร้างบ้านถ้าสร้างด้วยเงินเนี่ยเดือน2เดือนมันก็เสร็จถ้าเราไปอยู่ไปดูไปคุมเองนะก็คือทำเองคุมเองนะดีกว่าสบายใจกว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลังนั่นเองนะจะโอนเหรอ ไปโอนเองนะถ้าไม่มีเวลาเราไม่ต้องซื้อก่อนเราค่อยซื้อพอเรามีเวลาแล้วก็เราต้องจัดการด้วยตัวเองนะบางทีก็คนในครอบครัวใช่ว่าจะดีกับเราหมดนะบางทีอันนี้คือในก็ไม่ได้ว่านะคือบางครอบครัวเขาก็ดีบางครอบครัวเขาก็ไม่ดีนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆขาเนาะนี่แหละก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับสาวๆหลายคนที่ กำลังแล้วก็กำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคือค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะอย่าวู่วามแล้วกันนะก็ขอเป็นกำลังใจและก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่คนนี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ